ครับก็กราบสวีดัสและสวัสดีท่านผู้ชมทุกท่านนะครับ วันนี้ก็มีผมอมร Racing วันนี้ผมก็จะพาเพื่อนๆมาดู วิธีการไล่เบรกครับ ไล่น้ำมันเบรกนะครับ ตอนนี้ ลูกค้าได้ทำการเปลี่ยนตัว ลูกสูบนะครับ ตัวชุดลูกสูบซินของตัว ปั๊มเบรกบนนะครับ ตัวนี้ แล้วก็ทำการเปลี่ยนตัวปั๊มล่างตัวนี้ด้วย นี่นะครับของเดิมลูกค้า นี่ ก็ บางท่านนะครับอาจจะใช้วิธีการคือการ บีบกำเข้าไปแบบนี้เรื่อยๆบ่อยๆนะครับ แล้วก็ทำการปล่อยน้ำมัน ที่ตัวนี้นะครับ หลักการตอนแรกของเรานะครับ แล้วก็มาทำการ บีบไปเรื่อยๆครับ บีบตัวเบรกมือไปเรื่อยๆ แล้วก็ ทำการปล่อยน้ำมันตัวนี้ แล้วก็ไล่ลมตรงนี้นะครับ ตอนนี้ผมก็จะมีอีกหนึ่งวิธีมาแนะนำเพื่อนๆนะครับ ถ้าสำหรับเพื่อนๆท่านไหนที่ยังไม่ทราบนะครับ ตอนนี้ผมทำการขันน็อตไป ยึดไว้ให้มันแน่นเลยนะครับนี่ ด้านบนก็เหมือนกันครับ ยึดแบบนี้ครับผม แล้วก็ ผมก็จะพามาดู แบบที่เราไม่ต้อง บีบตัวนี้เยอะนะครับ ไม่ต้องบีบบ่อยๆนะครับ มาดูกันนะครับว่าผมจะทำ <coughs> ทำการไล่น้ำมันเบรกแบบไหนนะครับ อุปกรณ์อย่างแรกนะครับที่ต้อง ครับขั้นแรกหลังจากที่เรามีตัว เขาเรียกว่าอะไร ผมก็ไม่แน่ใจนะ ที่บ้านเอาเป็นว่า เป็นเข็มฉีดยาอ่าเป็นแบบนี้หลอดเข็มฉีดยาที่มันเป็นตัวใหญ่ๆแบบนี้นะครับนี่ แบบนี้เลยแล้วก็ทำการดูดตัวน้ำมันเบรกนะครับเข้าไว้แบบนี้นี่หลังจากที่เราถอดต่อเสร็จนะครับ แล้วก็ให้เราใช้อ่าตัวประแจเบอร์แปดนะครับ วันนี้ผมจะใช้แบบนี้นะ เพราะว่าตัวแหวนข้างผมว่ามันเอ่อ ไม่เสี่ยงต่อการที่เป็นตัวเกลียวนะครับมันรูดนะตัวหัวรูดเนาะ ถ้าหัวมันรูดมันก็จะทำให้ เราทำเวลาเรา ขันไล่ลมนะครับ มันจะทำให้มันไล่ยากนะครับ ตัวนี้ ก็ให้เราหานี่ครับลองลองหมุนดูครับนี่ เวลาเราคลายออกนะครับ คลายตัวน็อตไล่ลมออกนะครับ แล้วก็หมุนกลับเข้าไปให้มันแน่นนี่ให้มันพอดีกันครับ ให้เราลองหาแบบนี้พอเราหาตัวแบบนี้ จุด mark แบบนี้ได้แล้วนะครับสำหรับเรา หาจุด mark แบบนี้ได้แล้วก็ทำการ นำปลายตัวนี้นี่ เสียบเข้าไปแบบนี้ครับ นี่นะครับเสียบเข้าไปแบบนี้นี่แบบนี้เลย นี่นะครับเสียบเข้าแบบนี้นะครับผม ก็หลังจากนั้นให้เราทำการอ่า คลายตัวน็อตออกไปนะครับนี่คลายออกแบบนี้ นี่นะครับหลังจากนั้นมันก็จะไหล แบบนี้ คลายแบบนี้เสร็จใช่ไหมครับแล้วก็ทำการบีบนะครับ ค่อยๆบีบเข้าไปเห็นไหม น้ำมันเริ่มไหลไปแล้วครับ ดันขึ้นไปเรื่อยๆครับ แล้วก็ให้เพื่อนๆนะครับสังเกตตัว ด้านบนตัวนี้ครับเดี๋ยวมันจะมีน้ำมันพุ่งขึ้นมานะครับค่อยๆดันนะครับ นี่เห็นไหม ตัวน้ำมันเบรกดันขึ้นมาแล้ว อ่ะตัวน้ำมันเบรกด้านล่างหมดครับผมนี่นะ ไม่เป็นไรครับอย่างน้อยมันก็ขึ้นไปปั๊มบนแล้วเราก็ทำการ หมุนตัวน็อต กลับขึ้นมาให้แน่นนะครับปั๊บแบบนี้ ให้เราทำการปลดหัวตัวนี้ออกไป นะครับ แล้วหลังจากนั้นให้เราทำการ ไปเติมน้ำมัน ไม่ต้องเติมเยอะก็ได้ครับนี่ ประมาณนี้ครับแล้วก็หลังจากนั้นทำการ บีบเข้าไปเรื่อยๆครับ เหมือนเราไล่ลมปกติเลยครับ บีบเข้าไปเรื่อยๆครับ ครับผมพอเรารู้เอ่อบีบเข้าไปแล้วรู้สึกว่ามันเริ่มแน่นขึ้นมากว่าครั้งแรกนะครับที่เราบีบนะครับ นี่ ตัวน้ำมันนะครับมันก็จะไหลลงเรื่อยๆ ผมก็จะไม่ย้ำตลอดนะครับไม่บีบไม่บีบไปเรื่อยๆนะครับก็จะปล่อยพักบ้างนะครับให้มันไหลลงไปเองด้วยนะ สักประมาณสัก หนึ่งถึงสอง นาทีนะครับนี่หลังจากนั้นเราก็บีบไปอีก รู้สึกว่ามันแน่นใช่ไหมครับแล้วก็ทำการปล่อยตัว เอ่อน็อตนะครับตัวไล่ลมเบรกนะครับ ออกทันทีนะครับ เอ่อก่อนที่เราจะทำการขันคลายน็อตตัวนี้นะครับออกนะครับ ให้เราทำการบีบเข้าไปไว้แบบนี้ครับค้างไว้แบบนี้ก่อน แล้วหลังจากนั้นค่อยเอ่อ หมุนคลายน็อตตัวนี้ออกมานะครับ เดี๋ยวผมจะทำให้เพื่อนๆดูนะครับ เราก็ทำการปล่อยนะครับนี่ครับมันจะมี อากาศพุ่งออกมาแล้วก็ทำการหมุนกลับเข้าไปครับแล้วก็บีบกับบีบข้างเอ่อบีบด้านบนนะครับอีกครั้งนะครับ มันก็จะเริ่มแน่นอีกนะครับ หลังจากนั้นก็ทำการบีบค้างไว้เหมือนเดิมครับ ก็ปล่อยครับผมนี่มันจะมีน้ำมันไหลออกแล้วครับตอนนี้ สังเกตว่าตัวน้ำมันพุ่งออกมาจะมีเอ่อจะไม่ค่อยมีอากาศนะครับให้เราทำการบีบไปเรื่อยๆครับทีนี้ ครับผมหลังจากที่เราปล่อยตัวน็อตไล่น้ำมันเสร็จแล้วนะครับมันไม่มีตัวอากาศพุ่งออกมานะครับมีแค่น้ำมันดันออกมาแค่นี้เราก็ไม่ต้องปล่อยอีกนะครับ ก็ ก็ให้เราทำการบีบตัวนี้นะครับ ด้านบนครับเรื่อยๆเห็นไหมสังเกตดูว่ามันเริ่ม มี เบรก ขึ้นมาเรื่อยๆครับนี่มันเริ่มแน่นแล้วนะครับนี่ สังเกตว่าตัวน้ำมันจะไม่มีฟองอากาศ ลงแล้วครับนี่ แสดงว่าน้ำมันเริ่มเต็มสายแล้วนะครับ เดี๋ยวเราลองมาดูเบรกนะครับว่า มัน ใช้งานได้หรือยังนะครับ ก็จะทำการหมุนล้อนะครับ นี่นะครับ แน่นแล้วนะครับ เอ่อเป็นอันว่าเสร็จสิ้นครับในการไล่น้ำมันเบรกครับ ไม่ต้องเอ่อไม่ว่าจะเป็นตัวเบรกเก่าหรือเบรกใหม่นะครับ ทำแบบนี้ได้เหมือนกันนะครับขอแค่อ่า ตัวรูอ่า เอ่อน็อต ตัวนี้นะครับน็อตเอ่อไล่ลมอากาศเอ่อไล่อากาศนะครับไล่ลม ตัวน้ำมันเบรกมันไม่ตันนะครับตัวนี้ขอแค่นี้พอ เพราะว่าถ้าเกิดว่าของเพื่อนๆมัน รู้สึกว่ามันเก่าใช่ไหม ถ้าสมมุติว่าของเพื่อนๆรู้สึกว่ามันเก่านะครับนี่เห็นไหมตัวนี้มันจะเริ่มมี ดินเศษดินหรือว่า สนิมนะครับอุดตันเพราะว่าตัวนี้ไม่ของลูกค้าไม่มีตัวยาง ปิดฝาปิดแบบนี้นะครับนี่ ตัวนี้มันจะมีฝาปิดไว้แบบนี้ นี่แบบนี้ครับแต่ถ้าไม่มีนะครับก็สามารถหมุนแล้วก็มาทำความสะอาด ใช้อะไรแหย่รูมันแล้วก็ลมเป่าได้นะครับ ขอแค่ตัวนี้ไม่ตันนะครับสามารถทำแบบนี้ได้เลยนะครับ ก็ สำหรับตัวนี้อาจจะ ตัวเบรกอาจจะต่ำหน่อยนะครับ นี่นะครับมันเดี๋ยวใช้งานไปเรื่อยๆเดี๋ยวมันก็ สูงขึ้นมาเองนะครับตัวนี้นี่เห็นไหม ก็ไม่ใช่ว่าเบรกไม่อยู่นะครับนี่ คือ แบบนี้คือสามารถ หัวทิ่มได้เลยนะครับนี่ คือแน่นแล้วนะครับตัวนี้ ก็อีกอย่างคือน้ำมันเบรกนะครับไม่ต้องเติมเอ่อขึ้นมาเต็ม ตัวนี้ก็ได้นะครับให้เราเติมแค่เอ่อเห็นไหมมันจะมีตัวขีดของมันครับ ตัวนี้เพราะว่าตัวยางนะครับ ตัวน้ำมันเบรกนะครับ มันก็จะไม่เปลืองนะครับสำหรับถ้าเบรกคนไหนปกติ เพื่อนๆคนไหนปกตินะครับ ไม่ว่าจะเป็นตัวปั๊มล่างปั๊มบนครับ ปกติไม่มีการรั่วซึมนะครับ น้ำมันเบรกก็จะไม่ค่อยเปลืองนะครับ เพราะว่าถ้าเราเติมเลย ตัวขีดนี้ขึ้นมาใช่ไหม เกินตัวขีดนี้ขึ้นมา เวลาเราปิดฝาขึ้นไป มันก็จะทำให้ตัวน้ำมันครับดันออกหก ใส่ตัวชุดสีรถเราได้นะครับ มันก็ทำให้ เกิดความเสียหายนะครับ ถ้าเกิดว่าเราเติม ตัวน้ำมันขึ้นมาประมาณขีดนี้พอดีนะครับ ต่ำกว่าขีดนิดหน่อยได้ นะครับ เพราะว่าเห็นไหมสังเกตว่า ตัวยางนะครับนี่มันจะมีความหนาประมาณนี้ให้เราเติมเผื่อว่าเวลาเราครอบลงไปปุ๊บมันจะไม่ดันกันครับ ตัวน้ำมันกับตัวยาง ถ้าเกิดว่ามันเอ่อเติมเข้าไปเยอะเกินนะครับ มันก็จะล้นออกด้านข้างนะครับ เวลาเราขับขี่ แต่ว่าสำหรับผมแค่นี้ถือว่า เติมได้อีกนิดหน่อยครับสำหรับผมไม่ถึงกับตัวขีดตัวนี้นะครับ ผมจะเติมมาอีกนิดหน่อยนะครับ ก็พอแล้ว แล้วก็จะปิดเวลาเรา ทำการสายแบบนี้ มันก็จะไม่มีโอกาส จะไม่มีโอกาสหกออกได้นะครับ ตอนนี้ก็ มาแนะนำวิธีใช้กันครับ ก็ถ้าใครชอบคลิปนี้ยังไงก็อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe ให้ช่องอมอส Racing ด้วยนะครับ